มงคลสูตร มงคล38ประการ พหูเทวามนุสสาจะมังคลานิอจินตยุง เทวดาองค์หนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หมู่เทวดาและมนุษย์มากมาย มุ่งหมายความเจริญก้าวหน้า ได้คิดถึงเรื่องมงคลแล้ว อากังขมานาโสทานังปรุหิมังคลมุตตมัง ขอพระองค์ทรงบอกทางมงคลอันสูงสุดเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสตอบดังนี้ว่า อาเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาล บัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาต่อบุคคลควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ปฏิรูปเทสวาโสจา การอยู่ในประเทศอันสมควร ปุพเพจกตปุญญาตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อน อัตตสัมมาปณิธิจา การตั้งตนไว้ชอบ เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พาหุสัจจัญจา การเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก สิปปัญจา การมีศิลปวิทยา วินโยจะสุสิกขิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้ว สุภาษิตาจยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิต เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา ปุตตทารัสสังคโห การสงเคราะห์บุตรและภรรยา อนากุลาจกัมมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสน เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานันจา การบำเพ็ญทาน ธัมมจริยาจา การประพฤติธรรม ญาตกานันจะสังฆโห การสงเคราะห์หมู่ญาติ อานวัชชานิกัมมานี การงานอันปราศจากโทษ เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด อารติวิรติปาปา การงดเว้นจากบาปกรรม มัชฌปานาจะสัญญโม การยับยั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา อัปปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด คารโวจา ความเคารพ นิวาโตจา ความถ่อมตัว สันตุฏฐีจา ความสันโดษ กตัญญูตา ความกตัญญู กาเลนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาล เอตัมมังคลมุตตมัง กิจห้าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันติจา ความอดทน โสวจัสสตา ความเป็นคนว่าง่าย สมนานันจะทัสนัง การพบเห็นผู้สงบจากกิเลส กาเลนะธัมมสากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาล เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ตาโปจา ความเพียรเผากิเลส พรหมจริยัญจา การประพฤติพรหมจรรย์ อริยสัจจานาทัสนัง การเห็นความจริงของพระอริยเจ้า นิพพานสัจฉิกิริยาจา การทำพระนิพพานให้แจ้ง เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว อาโศกัง เป็นจิตไม่เศร้าโศก วิรชัง เป็นจิตไร้ธุลีกิเลส เขมัง เป็นจิตเกษมสาร เอตัมมังคลมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้กระทำมงคลเช่นมงคลเหล่านี้ ให้มีในตนได้แล้ว จึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวง ย่อมถึงซึ่งความสวัสดีในทุกสถาน ข้อนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เหล่านั้นโดยแท้ อิติ ด้วยประการฉะนี้แล